จ้าพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้สาวพิกุลเก้ามีส้มตำเผ็ดๆนะจ้าแล้วก็อบขาหมูเนาะค่ะพี่น้องคะมึง เหลืองอ้อยเลยเนาะค่ะสาวพิกุลกับหัวแต่เฮ็ดแล้วเนาะค่ะแล้วก็มีผักข้างเคียงเยอะแยะเลยจ้ามาจ้ามาแซ่บๆนำกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลอีกแล้วเด้อจ้านี่สาวพิกุลก็มีส้มตำเผ็ดๆเลยเด้อจ้าแล้วก็มีอบขาหมูเนาะค่ะแล้วก็ผักข้างเคียงเยอะแยะเลยจ้าบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องสาวพิกุลหิวข้าวหลายหลายมาแซ่บกันเลยค่ะ โอ้ยหิวข้าวหลายพี่น้อง <laughs> เฮ็ดงานแล้วก็แล่นมาหาแนวกินเนาะค่ะ เมืองพี่น้อง สาวพิกุลอบเองเลยเด้อค่ะนี่ อืม กรอบ อันนี้ผักที่เหลือจากกินขนมจีนมาวันแล้วจ้ะพี่น้อง สาวพิกุลก็มากินกับตำบักหุ่งเนาะค่ะ แซ่บ ฝนตกเมิดมื้อพี่น้องมื้อนี้ตกเมิดมื้อเมิดคืนนี่ดีจ้ะ ตกคักตกแน่ อากาศก็หนาวนะคะเวลาฝนตก สาวพิกุลใส่เสื้อสองชั้นแล้วจ้ะนี่ อากาศมันหนาว อากาศหนาวๆกินตำบักหุ่งนี่ รู้สึกดีขึ้นแล้วจ้ะตำบักหุ่งเผ็ดๆเนาะค่ะ อืม มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน สุดยอดเลยจ้ะ ขาหนึ่งหนูก็ทึกถึกได้พี่น้องขาบางใหญ่หนึ่ง ประมาณ ประมาณแปดสิบเก้าสิบบาทบ้านเฮาอะจ้ะพี่น้องอยู่เมืองไทยเนาะอยู่อังกฤษสาวพิกุลจ่ายไปสองพาวห้าสิบเด้อจ้ะ ตำบักหุ่งกับนัวค่ะพี่น้อง ปลาร้ามันแซ่บเนาะค่ะ เวลาปลาร้าแซ่บๆเฮ็ดหยังก็แซ่บ มื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องจ้า อย่าลืมติดตามชมนะจ๊ะพรุ่งนี้สาวพิกุลสิพาไปเก็บเห็ด ไปลุ้นนำกันเนาะค่ะว่าเฮาสิมาอีกบ่เด้อจ้า มื้ออื่นสาวพิกุลจะตื่นแต่เช้าเลยเนาะค่ะไป สุดยอดแล้วพี่น้องขาหมูอบเนี่ย อย่าลืมไปเฮ็ดกินได้จ้ะ แซ่บคัก เป็นจังไดจ้ะพี่น้องจ้าได้มึงคลิปที่สาวพิกุลเฮ็ดไส้กรอกบ่จ้า ถึกใจบ่เนาะถ้าถึกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า กดติดตามให้สาวพิกุลนำกะ สิขอบคุณหลายๆจ้า ทุกการรับชมทุกการกดติดตามคือกำลังใจที่ดีมากสำหรับสาวพิกุลเด้อจ้าพี่น้อง เสื้อของสาวพิกุลกับสีสันสดใสเลยเนาะค่ะ แต่ว่ามันอุ่นดีจ้ะ ที่แนมใส่แนมขวาบ่แม่นหยังได้จ้ะพี่น้องสาวพิกุลรอ เขาเจ้าเอาของมาส่งเนาะจ้ะสั่งสต็อกเลยค่ะพี่น้อง สาวพิกุลก็เห็นรถมาจอดหน้าบ้านก็มองมึงเนาะค่ะ ว่าของมาฮอดยัง จะได้แพงส่งส่งลูกค้าจ้ะ มันติดกระดูกนี่แซ่บดีดีเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นเงึบๆ คอลลาเจนนะพี่น้อง อาหารเพิ่มน้ำหนักอย่างดีเลยจ้ะ เผลอแป๊บเดียวมื้อนี้ก็วันพฤหัสแล้ว อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งผ่านไปเร็วเร็ว มื้อนี้นะจ๊ะหมู่บ้านของสาวพิกุลอันนี้เว้าฮอดอยู่เมืองไทยแล้วจ้ะ อยู่จังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ เข้าเจ้าแห่กฐินพี่น้องเอ้ยเป็นตำมวนคักมวนแน่ แล้วเข้าเจ้าก็มีสอยดาวนะจ๊ะแล้วก็มีรำวง รำวงย้อนย้อนยุคบ่จังใดนี่แหละสาวพิกุลก็บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นอีหยังเนาะค่ะ จ่ายรอบละยี่สิบบาทขึ้นไปเต้นกับอัน นางรำเหมือนมาจากแดนเซอร์เนาะ เป็นตำมวน สาวพิกุลนั่งเมืองใน เฟซบุ๊ก โอ้ยเป็นตะมวนเห็นแล้วก็อยากน้ำตาไหลเนาะค่ะ อยากกลับไปบ้านไหม เป็นตะมวนขับมวนนะ งานกฐินเขาเจ้าก็จัดบ่ตรงกันเนาะจ้ะอยู่เมืองไทย ไล่กันไปเรื่อยๆ หมู่บ้านใดก่อนหมู่บ้านใดหลังเนาะค่ะ หมู่บ้านที่สาวพิกุลอยู่เมืองไทยนะพี่น้อง มีวัดสอง มีวัดสองหลังมีวัดสองเขาเอิ้นอิหยังก็บ่รู้จ้ะมีมีวัดอยู่สองหม่องเนาะค่ะ วัดแรกก็จัดมื้อนี้แหละค่ะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สามเนาะค่ะวันที่สามที่สี่ อีกวันหนึ่งกับวันที่ห้าที่หกเนาะค่ะ ไล่กันไปเลย หา หาแต่เก็บเงินไว้สอยดาวแล้วจ้ะ สาวพิกุลก็ได้ส่งเงินให้แม่อยู่ อยากให้แม่ได้ไปเที่ยวไปม่วนนำเขาเนาะค่ะ แม่เอ้ยเอาเงินที่ลูกส่งให้เด้อไปสอยดาวบ่ต้องเก็บไว้หลายดอก เอาไป เที่ยวมันม่วนนะแม่ <laughs> ผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง ย้ำลูกย้ำเต้าส่งเงินให้เนี่ย ลูกเต้าก็จะบอกว่า แม่เอ้ย อยากได้หยังก็ไปซื้อเอาเด้อ บ่ไปซื้อเลยจ้ะ เก็บไว้ <laughs> จะเก็บไว้หยัง บอกแม่อยากกินหยังก็ไปซื้อเอาอยากหยังก็ไปซื้อเอาเด้อแม่ เออเออเดี๋ยวไปซื้อ สุดท้ายบ่ซื้อดอกพี่น้องย้านเงินหมด คนเฒ่าเป็นกับทุกคนเนาะค่ะ รักที่สุดก็คือแม่เนาะจ้ะอยากเห็นเข้าเจ้ามีความสุข ถึงแต่ละเดือนเขาบ่ได้ส่งให้หลายแต่เขาก็ได้ส่งเนาะค่ะ เพื่อให้เข้าเจ้าบ่อึดบ่อยากบ่ต้องไปเป็นหนี้ไผเนาะค่ะให้เข้าเจ้ามีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินเฮาก็ดีใจเนาะจ้ะ บ่เคยลืมหรอกจ้ะมาอยู่ไกลๆจังซี่ก็คิดฮอดเลาคือเก่าแม่ เราก็คงนับมื้อนับเว็นรอสาวพิกุลกลับไปคือกันค่ะ ตอนเป็นสาวเนาะพี่น้อง ซ้ำสาวไปสิบห้าสิบหกเนาะจ้ะสิบเจ็ดสิบแปดแบบนี้ เวลาแม่เว้านำโทรหาหรืออีหยังแบบนี้นะจ้ะ เฮาก็บ่ค่อยอยากคุยกับเพิ่นตอนนั้นเฮาติดหมู่เนาะจ้ะ พอโตมามีครอบครัวมีลูกมีเต้าเอ้า จั่งใด ทุกมื้อต้องได้คุยกับแม่เนาะค่ะ ได้โทรไปคุยถามสารทุกข์สุขดิบถึงบ่มีธุระคุย โทรไปเห็นหน้าก็ดีใจแล้วพี่น้อง แต่เฮาเป็นสาวเป็นหยังเฮาคือบ่อยากให้พ่อแม่มายุ่งกับชีวิตเฮาเอา พอโตมา พอแก่โตมามีลูกมีเต้าคิดฮอดพ่อฮอดแม่บัดนี้ แต่ว่าเฮาก็มีครอบครัวต้องดูแลเนาะจ้ามื้อใดที่ลูกเฮาโตเฮาก็สิกลับไปดูแลพ่อแม่เฮาคือกัน รักท่านให้มากๆแม่มีผู้เดียว สาวพิกุลเฮ็ดหยังสาวพิกุลก็คิดฮอดแม่กินหยังก็คิดฮอดเลาเนาะจ้ะ สาวพิกุลก็อยากเฮ็ดเรื่องให้เลามาเที่ยวประเทศอังกฤษเด้พี่น้อง แต่แม่สาวพิกุลน่ะ บ่มา เราเป็นคนมักไปหาปูหาปลาหาแมงดาแมงจับเต่าเนาะจ้ะ บ่อยู่บ้านจักเที่ย แล้วว่าคันมาอยู่อังกฤษคือสิมานั่งอยู่ซื่อๆได้ว่าซั่น บ่มีปูมีปลาให้หาแล้วว่า แต่ก็บ่เป็นหยัง คันเราบ่อยากมาก็บ่ต้องมาเดี๋ยวสาวพิกุลจะไปหาเลาเองนะจ๊ะ ให้ลูกเก็บเงินก่อนนะแม่จ๋า ลูกสิกลับไปหาเด้อค่ะเด้อคุณแม่ที่ฮักแพงของลูก มึง สาวพิกุลแทะกินกับเมื่อฟังนะ มันกรอบแห้งเลยจ้ะพี่น้องสาวพิกุลอบโดนเนาะค่ะ อบโดนจนเกือบไหม้แต่ก็แซ่บค่ะ สุดยอด ตำบักหุ่งกันนัวคักนัวแน่พี่น้องปลาร้าค่ะเจ้าแซ่บคัก เดี๋ยวสาวพิกุลตอบคำถามกันเลยจ้า มีคนถามว่าสาวพิกุลเป็นคนจังหวัดใดสาวพิกุลตอบตอบอีกรอบนะคะสาวพิกุลเป็นคนจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะจ๊ะหลานยาโม อยู่อำเภอเสิงสางนะจ๊ะ แถวสาวพิกุลอยู่ที่เมืองไทยอยู่โคราชนะจ๊ะ ปลูกเอียงก็งามพี่น้องปลูกยางก็งามปลูกปาล์มก็งามปลูกข้าวโพดก็งามมันก็งามอ้อยก็งาม มันเป็นอ่า พื้นที่ไร่พื้นที่นาเนาะจ้ะปลูกข้าวก็งาม ส่วนมากแถวบ้านสาวพิกุลจะปลูกเอ่อต้นยางเด้อจ้ะยางพารา อ้อยนะคะมันสำปะหลังข้าวโพดฟักทองอหย่างแบบนี้จ้ะ บ้านสาวพิกุลก็อยู่ติดเขาจ้ะพี่น้องคันจะไปเก็บเห็ดก็ขับรถไปแป๊บเดียวกับเขาป่าดงดิบแล้วเนาะจ้ะ อากาศดี จ้าพี่น้องจ้าสาวพิกุลอิ่มแล้วเด้อค่ะ จังใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าสาวพิกุลขอขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้าที่เขามากดติดตามให้สาวพิกุล สาวพิกุลดีใจยังแห้งเลยพี่น้องยอด subscribe ขึ้นเร็วมาก แล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องเขามาดูคลิปเยอะแยะเลยนะจ้าสาวพิกุลขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าอย่าทิ้งอย่าปาสาวพิกุลเด้อพี่น้องฮักสาวพิกุลหน่อยๆแต่ว่าฮักสาวพิกุลไปโดนๆเด้อจ้าอยู่เป็นกำลังใจให้สาวพิกุลนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวพิกุลขอลาไปก่อนนะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ